เอาละครับสวัสดีครับ ผมพี่เจมส์บาสเกมเมอร์ครับ วันนี้เรามาเจอกันกับเกม .io เกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นอกจาก Slither dot io แล้วผมก็เล่นเกมนี้ด้วยครับ Brutal dot io นะครับ เป็นหนึ่งเกมที่แม่งโคตรซาเวดอ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันซาเวดยังไง มันป่าเถื่อนขนาดไหน โอเค ก่อนอื่นเลยตั้งชื่อก่อน อย่าทำหำน้อย เกมนี้เล่นได้ง่ายครับผม นี่ไงหางกลมๆของเราเนี่ยสามารถไปฆ่าคนอื่นได้ด้วย เพราะนั้นแล้วมันสะบัดอย่างนี้ เห็นหางไหมเห็นตุ้มไหมผมจะเรียกว่าไข่แล้วกันนะครับ เราต้องเอาไข่นั้นไปกระแทกหน้าใครบางคน อย่างนี้ เราสามารถปล่อยไข่แล้วก็เรียกไข่กลับมาในฝักของเราได้ด้วย เรียกว่าฝักกันแล้วกัน มาแล้วกูวนรถอยู่แถวนี้แหละหำน้อยต้องสู้ชีวิต ถึงแม้ว่าผมจะหำน้อยแต่ไข่ผมใหญ่ ดูจังหวะนี้ครับปุ๊บไปลอยจังหวะนี้ แล้วก็เรียกหำเรียกไข่กลับมาไม่โดนพี่ขี่มันนิดเดียวเอง โอ้โห ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับทำยังไงก็ได้ให้ไข่ตัวเองโตนะครับผม แล้วก็ไอ้ฟรีฟาดกับคนอื่นได้ เกิดมาไม่คิดว่าตัวเองจะมานั่งเวียงไข่อย่างนี้อืม โดนไหมเฮ้ยพุทธไข่ เอามีคนตายตรงนี้ เออยิ่งเล่นไข่ยิ่งใหญ่ แต่ก่อนอื่นเลยต้องฆ่าใครสักคนก่อน นี่กูยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย นี่ไงหนึ่งคนหนึ่งคน เออ นี่คือวิธีการฆ่าครับ คือการสะบัดไข่ใส่หน้าคนอื่นสีชมพูน่ารักอะผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงมีไข่เหรอเนี่ย ผู้หญิงมีไข่แล้วเนี่ย รับไม่ได้เคลี้ยงเลยนี่นะ ผู้หญิงมีไข่สารยา มันมีพวกเล่นเป็นเยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะจนแบบว่าเยอะจนน่ากลัว เพราะนั้นเราค่อยๆลากไข่ตัวเองไปกินสเปิร์มเรื่อยๆ พยายามบิ้วตัวเองให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เหวี่ยงไงมึงเหวี่ยงอะฮะเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเอา คือข้อเสียของไข่ใหญ่ก็คือมันจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เพราะนั้นแล้วจะเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญ สำคัญที่เราแบกมันได้หรือเปล่า เกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่เขาเรียกว่าไม่หัวร้อนนะครับ เกมสบายๆในวันหยุดสีเหลืองซะด้วยฮะไอ้กดขี้ ไอ้ไฟนีออน แกคิดว่าแกเจ๋งนักเหรอ นี่ไง แกโดนฉันไหมแกอยากโดนปะละนี่เจ้าของจริงไม่ติงนังมาแน่ให้รู้ไว้ไข่ไข่ใหญ่ฮะไข่กูใหญ่นะเว้ยแล้วเหวี่ยงไกลซะด้วย หลังจากที่เราตายไปหลายรอบทำให้เรามีประสบการณ์ทางด้านขว้างไข่และแน่นอนไข่คนอื่นไม่สามารถทำอะไรเราได้ เราจะไม่ให้ไข่ใครมาแปะหน้าเราลากไข่ตัวเองไป ไหนใครอยากกินข้าวหน้าโปะไข่ กูขว้างเลยเออเฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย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 นั่นแน่มันก็เล่นไม่นี่ไงเล่นเหมือนเล่นเป็นแต่ก็เล่นไม่เป็นละอีผี โอ้โหเข้าไปกูตายแน่เป็นโรคอะไรมากหรือเปล่าทำไมอยู่ดีไข่มันบวมมาว้าย หลบซ้ายหลบขวาอย่ามาเคลี้ยงอย่ามาอย่าโอ้ย ไข่อมชมพูของเราเนี่ยจะเป็นไข่ที่อื้อหือเคลี้ยงไข่ เคลี้ยงไม่โดนเคลี้ยงอีกทีไม่โดนเฮ้ยอุ้ยมันมาทางโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเออว่าผมไม่ได้ไข่ชมพูไอ้เหี้ยกูไข่ม่วงอย่านะมึงการการนี่ชนชนอย่าอย่าโอ้โหศึกมาศึกวังธงชัย เป๊ะ ว้า ถึงเวลาแล้วสินะที่ไข่เราจะบวมขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะอากาศจะเย็นจะหนาวก็เถอะฉันจะเหวี่ยงไข่อย่างนี้ไปเรื่อยๆไอ้ไอ้ไข่เล็กๆนี่แหละตัวน่ากลัวนะผมเพราะมันคล่องแคล่วและว่องไวมันเหมือนแบบมันพยายามที่จะทำมันพยายามที่จะโชว์ให้ผมตายแต่ผมไม่ตายไงแล้วมันก็ต้องตายมัน ไอ้หนึ่งหนึ่งมาล่ะโอ้โหกลัวเข้ามุมเฉยโอ้โถเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไข่มารับทับเลย เออโดนโดนโดนไอ้ไข่เด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชาทำให้ไข่นั้นเป็นสีน้ำเงินมานี่มึงโดนไหมไม่โดนวันนี้ไม่เตียวมานี่ วิมันไปสะบัดโดนไข่ เด็กวิ อะไรจะทำอะไรจ๊ะรัสเซียจ๋า ไข่เราก็พอๆนั่นไงกูว่าอะไรตายเฉยไข่ขดขี้กูทำได้ละเมื่อปั๊บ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 ได้นิดเดียวแย่งเข้ามาได้ตอนนี้ไข่เรากำลังโตไข่เรากำลังใหญ่ไข่เรากำลังเติบโตนะฟักใหญ่ตัวเต็มวัยเฮ้ยร่างกายแข็งแรงเออ บารมีไข่ใหญ่เราเจ๋งจริงมึงอย่าเด้มึงอย่าอย่านะครับหนูเข้าใจใช่ไหมลูก อีสัตว์เย้ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาอ้าวไอ้กูไม่โทษ กูนึกว่าเม็ดที่มันกินแล้วมันได้แต้มไอ้